มันจะมีบางทีเขาใช้รักษามะเร็งเขาใช้ออกซิเจนรักษาก็มี
ครับ
บางทีเขาเรียกว่าในตำราฝรั่งมีใช้ออกซิเจนรักษาคือถ้าเกิดว่ามะเร็งนี่เจอออกซิเจนเนี่ยนะฮะ
ฮะ
มันจะฝ่อทันทีเลย
อย่างนั้นเลยนะครับ
ฮะเพราะอากาศนี่สำคัญ
งั้น หายใจเข้านี่สำคัญลึกนี่สำคัญ
ครับลึก
ลึกและออกสำคัญ
ครับเพราะนั้นนี่คือเราต้องหาตัวจ่ายออกซิเจนให้เพราะตัวจ่ายออกซิเจนตัวสำคัญ
ครับ ครับ
สาร antioxidant คือไปจ่ายออกซิเจนให้กับพวกไอ้พวกไอ้พิษทั้งหลายเนี่ยนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้มันไปแย่ง
antioxidant นี่คือออกซิเจนเนี่ย
นะคือออกซิเจนนั่นแหละ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นต้องจ่ายออกซิเจนให้มัน
ครับ
ออกซิเจนไปจ่ายมันการหายใจเข้าไปเนี่ยคือเอาออกซิเจนไปไม่ต้องไปกินพวกสารที่มีสาร
ครับ
antioxidant ก็ได้ หายใจเข้าไปเนี่ยนะครับคือเอาออกซิเจนเข้าไปเพื่อจ่ายออกซิเจนให้กับพวกตัวนี้
วันหนึ่ง 30 ครั้งนี่ออกกำลังกายตอนเช้า
ค่ะ ออกกำลังกายตอนเช้า
ฮะ
นี่ก็คือการขับพิษโดยธรรมชาติใช่ไหมคะ
ครับครับ
เสร็จแล้วเราก็ เลือกดื่มน้ำนะคะ
ฮะ
ตามที่ชอบใจ จะเป็นน้ำมะขามก็ได้นะคะมะขามก็เติมเกลือหน่อยเติมน้ำผึ้งหน่อยนะคะ
ฮะ ครับ
เป็นน้ำสับปะรดก็ได้น้ำแอปเปิลก็ได้น้ำอ้อยสดก็ได้บีบมะนาวได้หมดวันนี้เราก็ดื่มน้ำแต่โดย
ได้หมดเลย
ทั้งวันเลย
ไม่ดื่มไม่กินของขบเคี้ยวนะคะห้ามเคี้ยวเด็ดขาดดื่มอย่างเดียว
ไม่เคี้ยวเลยครับ
ดื่มอย่างเดียว
อย่างน้อยๆกี่ลิตร
อย่างน้อยๆก็น้ำสัก2 ลิตรก็ได้ค่ะ
ตั้งเป้าไว้2 ลิตรน้ำอะไรก็ได้ใน
น้ำอะไรก็ได้ค่ะ
อย่างน้อย2 ลิตร
หมวดเนี้ย
ในหมวดนี้2 ลิตรนะคะก็ดื่มไปเลยเวลาหิวก็จิบ
ครับ
แล้วรู้สึกจะหิวนะคะก็จิบเข้าไปจิบเข้าไปจนกระทั่งถึงบ่าย 3 โมง
อีกวันหนึ่งครับนี่วันที่ 2ละ
ไม่วันเดียววันที่2เลยนะคะนี่วันเสาร์นะคะนี่คือวันเสาร์
วันที่ 2 ครับนี่วันเสาร์ ครับ
อันนี้พอบ่าย 3 โมงปุ๊บนี่น้ำหวานๆเหล่านี้ก็งดซะให้ดื่มน้ำเปล่าคราวนี้
ตอนนี้เหลือเป็นน้ำเปล่าละ
น้ำเปล่านี่พอถึง6 โมงเย็นปุ๊บนี่ เราจะดื่มดีเกลือ ดีเกลือนี่คือภาษาอังกฤษก็เรียกว่าแมกนีเซียมซัลเฟต
ก็คือ แล้วจะไปหาได้ที่ไหนครับ
ร้านขายยา
ร้านขายยามี
ร้านขายยามีทุกร้านละค่ะ
1ปริมาณเท่าไหร่ครับ
1 ช้อนชาค่ะ
ผสมกับอะไรไหมครับ
ผสมกับน้ำธรรมดาก็ได้ก็รีบดื่มนะคะ รีบดื่ม6 โมงเพื่อคุณเงินฟ้าอธิบายค่ะ
เพื่อ
คือตามที่เขาทดลองมานะตามที่ หมอเขาว่านะว่า คนที่ทำมาเขาบอกเขาให้เหตุผลว่าดีเกลือนี่มันจะทำให้ หลอดไอ้ท่อของ
ท่อน้ำดี
ท่อน้ำดีเนี่ยอ่อนตัว
โอเค
พอท่อน้ำดีอ่อนตัวแล้วการขับก็ง่ายขึ้น
ครับ
ค่ะเสร็จแล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็2 ทุ่มก็ดื่มอีกทีหนึ่งเท่าเดิมนะคะ1 ช้อนชาก็ดื่มอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็ อาจจะหลับไปก่อนก็ได้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะคะเราก็เตรียมน้ำมะนาว150 ซีซี กับน้ำมันมะกอกแบบ extra virgin นะคะต้องมีคำว่า extra virgin อยู่ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นบีบเย็น บีบเย็นนะคะต้องบีบเย็น ก็ผสมไว้ก่อนไปนอนก่อนก็ได้ค่ะพอ4 ทุ่มจะตั้งนาฬิกาปลุกขึ้นมา ก็ใส่ขวดไว้เขย่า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 
ให้มันเข้ากันระหว่างน้ำมะนาวกับน้ำมันมะกอก
ให้มันเข้ากัน ค่ะแล้วก็ดื่มค่ะดื่มเสร็จแล้วก็นอนเลยค่ะอาจารย์
ครับ
ดื่มให้หมดภายใน
ดื่มให้หมดภายใน15 นาที บางคนอาจจะดื่มรวดเดียวไม่ได้แต่บางคนนี่เขาดื่มนาทีเดียวก็เสร็จก็นอนลงนอนแล้วก็นิ่ง อาจจะมีถุงน้ำร้อนมาประคบตรงนี้หน่อย
ซึ่งเขาบอกขั้นตอนนี้คือยากที่สุด
ยากที่สุดเลย
ยากที่สุดค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะอย่ากังวลต้องคิดว่าถ้าเราไปโรงพยาบาลเจ็บตัวเสียเงิน
ยังไงครับ มันจะยากยังไงฮะขั้นตอนนี้มันจะผะอืดผะอมใช่ไหมครับ
มัน ผะอืดผะอมแต่บางคนก็ไม่มีอาการเลยนะคะอย่างดิฉันนี่12
ครับ
ครั้งไม่มีเลย
ก็คือจะใช้ถ้าจะให้ช่วยก็คือ
ใช้น้ำอุ่นมาประคบ
น้ำกระเป๋าน้ำร้อนมาประคบ
กระเป๋าน้ำประคบตรงนี้ค่ะนอน
อย่างผมมี4 ครั้งแรกผมมีอาการ
คือจะอาเจียน
ครับเพราะ
ใช่ไหมฮะ
คนเป็นธาตุลมจะลำบาก
จะลำบากหน่อยแต่ดิฉันเองไม่มีปัญหาแล้วก็นอนจนสว่าง สว่างขึ้นมาแล้วก็ออกกำลังกายเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมทุกอย่าง ถ้าสมมติว่าผะอืดผะอมมากก็ไปส่วนทางลำไส้ออกซะ ก็เก็บพวกนั้นไว้ดูนะคะ
ในเช้าวันอาทิตย์
ในเช้าวันอาทิตย์ค่ะแต่ถ้าไม่มีอะไรก็รอ 11 โมงดีท็อกครั้งเดียว
ให้รอ 11 โมง
ค่ะมันจะขับเองด้วยบางคนก็ออกเองอะไรเองหมดเลยนะคะก็จะออกมาอย่างที่ฉายให้ดูใน
ต้องรอเวลาเท่าไหร่นะตั้งแต่ดื่มตอน 4 ทุ่มอย่างน้อยต้องเท่าไหร่ประมาณ
อย่างน้อยต้องถึง 11 โมง
ถึง 11 โมง
บางคนนี่ออกเที่ยงก็มีบางคนออกตอนเย็นก็มี
ตอนเย็นก็มี
บางคนออกรุ่งเช้าวันต่อไปก็มี
ครับ
นะคะก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจ
แต่เฉลี่ยคือเที่
เที่ยงจะดี
ยงวันต่อมา
ต้องดีท็อกไหม
ดีท็อกครับ
อยากให้ดีท็อกค่ะ
ต้องดีท็อก ก็คือต้องใช้สวนท
ส่วนทวารออกมาค่ะ
วารออกมา
เสร็จแล้วพอสิ่งนั้นออกมาเราก็จะรู้สึกโล่งค่ะดิฉันเองนี่นะเป็นคนที่ตื่นเช้ามาไม่อยากตื่นเลยแต่หลังจากเอาพิษนี้ออกนะคะพอตื่นปุ๊บลุกปุ๊บปั๊บแข็งแรงแต่ก่อนทำงานกลางแดดไม่ได้เลยทุกวันนี้ทำงานกลางแดดแต่เช้าจะหลดเย็นได้อย่างสบาย
ครับ
นั่นคือพิษอยู่ในร่างกายที่สำคัญที่สุดคือ
อารมณ์ดีขึ้น
อารมณ์ดีขึ้น
เพราะว่า
มีผลต่ออารมณ์
มีผลต่ออารมณ์รู้สึกตัวเองได้
มีผลต่ออารมณ์ค่ะ
รู้สึกเลย
ดีขึ้น
รู้สึกเลยค่ะ
รู้สึกมีผลต่ออารมณ์
ครับ
คือถ้าสรุป
แล้วพ้นจากวันนั้นแล้วล่ะครับ
เพราะฉะนั้นก็อาหารในวันนั้นนะคะให้ทานอาหารอ่อนๆก่อนนะคะ
วันอาทิตย์นะฮะอาหารอ่อนก่อน
วันอาทิตย์นะคะเป็นข้าวต้มหรือเป็นอะไรน้ำๆก็ได้ค่ะ
ครับ
ส่วนวันต่อไปก็ทานอาหารปกติได้
ปกติแล้ว
ที่น่าสนใจที่สุดนะคะอาจารย์ปานเทพ
ครับ
หลักสูตรนี้ไม่คิดให้คนเลิกเหล้าเลิกบุหรี่
เนี่ยเอาเดี๋ยวฮะ
แต่เขาเลิกเอง
แต่เขาเลิกเอง
แต่เขาจะเลิกเอง
พอเขาเห็นสิ่งสกปรกออกจากร่างกายเขา
เขาจะคิดทันทีว่าเขาไม่ต้องการสิ่งนี้เข้าไปในร่างกาย
และสิ่งที่คาดไม่ถึงอีกอันหนึ่งคือ คนลดเนื้อสัตว์ได้เยอะมาก
เพราะ
เพราะเห็นสิ่งสกปรกออกมา
เห็นสิ่งออกมันเหม็นฮะ
คือมาจากเนื้อสัตว์
จากเนื้อสัตว์มันเหม็นบางคนเหม็นมาก
ครับ
เหม็นตัวเอง ฝรั่งนี่ไม่กล้าดูเลยนะคะฝรั่งนี่จะหนีหมดเลยค่ะไม่กล้าดูของตัวเอง
ครับ
แต่ทุกคนต้องยอมรับว่านั่นคือสิ่งที่ออกมาจากร่างกายของตัวเอง
ที่เราเลือกบริโภคเอง
ถ้าเราเลือกบริโภคเอง
ครับคุณไก่ฟ้า
คือสิ่งที่สำคัญคือว่าพอทานน้ำมันมะกอกกับน้ำมันมะนาวนะฮะทานน้ำมันมะกอกกับน้ำมะนาวผสมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ จะอ้วกก็อ้วกไม่เป็นไรครับใครอยากอ้วกก็อ้วกไป
ถ้าอ้วกเกิดอะไรแล้วต้องทำไงต่อถ้าอ้วก
ถ้าอ้วกก็อ้วกธรรมดาฮะส่วนใหญ่อ้วกก็แล้วเนี่ยมันจะไม่ออกหมดหรอกครับ
แล้วก็กลับมาดื่มใหม่ไหม หรือเลิก มันยังเหลืออยู่
ครับมันยังเหลืออยู่หมายความว่าทานแล้วทานหมดแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่อ้วกหรอกครับแต่บางคนอ้วก
ครับ ครับ
นะครับอย่างผมก็เลอจะอ้วกแต่ว่ามันอ้วกออกมาที่ยังไม่เป็นไรนะฮะแค่ลมออกมาก็จบละ
ก็ไม่เป็นไร
ทีนี้เนี่ยพอช่วงหลังจากนั้นมานะครับหลังจากที่ดื่มน้ำมันมะกอกกับไอ้ น้ำมะนาวเสร็จปั๊บ มันส่วนใหญ่จะมาถ่ายตอนรุ่งเช้า
ครับ
รุ่งเช้านี่สำคัญที่สุดคือต้องเก็บทุกเม็ดที่ออกมา
ว่ามันคืออะไรก็คือถ่ายในถัง
คืออะไร ครับถ่ายไว้ในถังเลยฮะ
ครับ
หาถังพิเศษมาถ่ายไว้เลย
ครับ
ถ่ายไว้ในถังจนทั้งวันเนี่ยนะวันต่อมาเนี่ยนะครับ วันรุ่งขึ้นหลังจากทานมันมะกอกกับน้ำมะนาวเลย ทั้งวันที่ถ่ายออกมาเนี่ยเก็บให้หมด
ว่ามันคืออะไรบ้าง
ครับ
ค่ะก็ที่
แล้วถ่ายรูปไว้ด้วยนะ
ถ่ายรูปแล้วมาค่อยมาสอบถามว่าคืออะไรบ้างใช่ไหมครับ
ฮะ
ค่ะ
ถ่ายรูปไว้แล้วก็ ค่อยมาสอบถามคืออะไรนะส่งรูปมาให้ผมพวกผมดูก็ได้ และก็เก็บรูปไว้เป็นสถิติถ้าทำวันต่อไปแล้วเนี่ยเทียบเลยว่าจะเป็นยังไงในไงครับมันน้อยลงไหมสีจะเป็นไรนะครับ
มันน้อยลงไหม ครับ
สีไม่ซ้ำแบบกัน
นะ ลักษณะเนี่ยจะเห็นพัฒนาการว่าของเราเป็นยังไง
ครับ
นะครับ
ค่ะอันนี้ก็อยากจะอธิบายคร่าวๆตรงนี้นะคะไอ้ที่รอยบนเนี่ยมันจะเป็นพวกคอเลสเตอรอลหรือเป็นไขมันจากตับนะคะ
ถ้าอยู่ผิวบนสุด
บนสุด
ครับ
ถ้าล่างสุดนี้จะเป็นบิลิรูบินก็คือ
คือ เม็ดเลือด
เม็ดเลือดแดงที่ตกค้างอยู่ในตับ
เส้นแดงที่ตกค้างอยู่
ถ้ามีมาก
ถ้ามีมากก็ต่อไปก็จะเป็น ตาเหลืองผิวเหลืองก็จะเป็นโรคดีซ่าน
ครับ
ค่ะ มันจะกวาดออกมาให้หมดค่ะพวกนี้จะกวาดออกมาเพียงแต่ว่าใครจะกวาดออกมามากมาน้อย
ไม่เท่ากัน
บางคนนี่เฉพาะเม็ดเลือดแดงที่ตกค้างกับหนาขนาดนี้เลยนะคะ แล้วแต่นะคะ
แต่คน
อะไรออกมาก็ขอให้ภูมิใจขอให้ดีใจว่ากวาด
เพราะมันคือตัวเรามันออกมาแล้ว
คือตัวแล้วเราออกมาแล้วค่ะ
ครับ สุดท้ายแล้วนี่อยากจะฝากอะไรสำหรับเรื่องสุขภาพบ้าง ทั้งสองท่านนะ
ครับก็อยากจะฝากนะครับว่า เรื่องของสุขภาพเนี่ย คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของหมอ นะครับ
กลายเป็นยังไง
ครับเพราะว่าถ้าบอกว่าสุขภาพเป็นเรื่องของหมอแล้วนี่นะครับมันไม่จบ จะสร้างโรงพยาบาลกี่โรงพยาบาลก็ไม่จบแล้วก็หมอก็จะเครียดแล้วหมอก็อายุเฉลี่ยก็จะสั้นลงอีกนะฮะ สุขภาพคนอยู่ที่มือเราสุขภาพดีไม่มีขายนะอยากได้ต้องทำเอง
ครับ
นะครับและทำเองทำไงในการทำให้สุขภาพเราให้เองนะให้ดีเองนะครับมันก็ต้องทนหน่อยอ่ะ คือทนไม่นานอ่ะ
นิดเดียวเอง
นะ ทนอีกนิดเถอะนะ
ครับคุณแผ่นดินนะ
คือจริงๆหลายคนอาจจะกลัวคุณหมอตกงานไม่ต้องห่วงนะคะเพราะมีหลายโรคที่ต้องพึ่งคุณหมออยู่
ครับ
ฉะนั้นงานนี้เนี่ยลองมาศึกษาตัวเองดูนะคะเราไป คือถ้าจริงๆแล้วไปเวลาไปพบหมอหมอก็ถามว่าเป็นอะไรมาใช่ไหมคะเรารู้จักตัวเราดีที่สุด และวิธีการนี้เนี่ยได้ทดลองมาแล้วสำหรับเมืองไทยเรา ต่างประเทศนี่เขาทำมานานค่ะเขาทำมาเป็น30ปี
ไม่ใช่แค่เมืองไทยทำเขาทำกันมานานแล้ว
ไม่ใช่แค่เมืองไทยเขาทำมานาน
เป็นทางเลือก
และเป็นทางเลือกและนานไปถึงพันปีเป็นพันๆปีมาแล้วทำมาแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะเรื่องนี้แต่เพียงแต่ว่าเราลืมไปฉะนั้นอยากให้ใจเย็นอยากจะให้เหมือนคุณแก่นฟ้านะคะว่าเรื่องสุขภาพขอให้อยู่ในมือเรา
ครับ ครับ
ให้เราดูแลตัวเองแล้วเรื่องราวต่างๆไม่มีใครเข้าใจเราดีที่สุดเท่าตัวเราเองนะคะดิฉันเองวันนี้นี่ที่รู้เพราะศึกษาด้วยตัวเองค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับทั้งสองท่านนะครับ
ครับมาครับคุณ
ครับและแน่นอนนะครับสุขภาพเป็นจุดเริ่มต้นของส่วนหนึ่งของการปฏิรูปประเทศไทยด้วยนะครับไม่ปฏิรูปจากตัวเองก็อาจจะไม่เห็นว่าเราควรทำอะไรเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตยังไงบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตทั้งการกินและ จิตใจนะครับสังคมก็จะเปลี่ยนได้นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่กับรายการสภาท่าพระอาทิตย์ในรายการที่ให้สาระและความรู้ที่มีความแตกต่างกันในแต่ละสัปดาห์นะครับวันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ASTV ทีวีของประชาชน